สวัสดีครับ ช้างที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือพลายเบิร์ดพ่อของน้องบัวบานชื่นใจ ชายเพิ่ม อายุ 40 ปีนิดๆ ปัจจุบันอยู่ที่สวนนงนุชพัทยา มีลักษณะพิเศษ คือ งาโค้งเหมือนเขี้ยวหมู เป็นเชือกแรกและอาจจะเป็นเชือกเดียวที่มีงาลักษณะแบบนี้ ปกติงาช้างจะโค้งแต่ไม่ถึงขนาดนี้ มีเอกลักษณ์มีความพิเศษส่วนตัว ลักษณะสูง ใหญ่ หนา สามารถไปเยี่ยมชมได้ที่สวนนงนุชพัทยา แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาจะเอาออกไปโชว์ตัว อาจจะตกมันเลยไม่ได้เอาออกไปนะครับ มีความหล่อ สุดยอดลูกพลายเบิร์ด สวยทุกตัว มีแต่คนตามเก็บ และนี่คือพ่อของบัวบานและอีกหลาย ๆ เชือก ขุนแผนแดนสยาม